สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยกรณีเกิดเหตุดินถล่มในรัฐเอกราชปาปัวนิวกินีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านเซอร์บ๊อบดาดาเอผู้สำเร็จราชการแห่งเอกรัฐเอกราชปาปัวนิวกินีกรุงพอร์ตมอสบีข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดเหตุดินถล่มรุนแรงที่หมู่บ้านเก่ากะลำในจังหวัดเอนกาทำให้มีผู้เสียชีวิตนับพันคนและมีผู้สูญหายอีกเป็นจำนวนมากขณะที่ความพยายามในการค้นหาให้ความช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบากยิ่งในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจด้วยใจจริงมาอย่างท่านและโดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบความทุกข์ยากและความเจ็บปวดสูญเสียเราขอตั้งจิตภาวนารำลึกถึงประชาชนชาวปาปัวนิวกินีในภัยพิบัติครั้งนี้ทั้งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประชาชนชาวปาปัวนิวกินีจะสามารถผ่านพ้นความยากลำบากนี้และสามารถฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ได้โดยเร็วพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโครเอเชียในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโครเอเชียซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พณท่านนายซอรันมิลาโนวิกประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโครเอเชียกรุงซาเกรบในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโครเอเชียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบแต่ความสุขสวัสดิ์ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวโครเอเชียประสบความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและโครเอเชียได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยความเคารพยกย่องและความปรารถนาดีที่มีต่อกันอย่างมั่นคงข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพอันดีนี้จะเป็นส่วนสำคัญของความพยายามร่วมกันในการกระชับความร่วมมือในด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวให้แน่นแฟ้นและบังเกิดผลดียิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณหน้าอาคารจักรพงษ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยส่งบาตรเนื่องในโอกาสวันสถาปนาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครบ หนึ่งร้อยสิบ ปีร่วมกับคณะผู้บริหารคณาจารย์แพทย์พยาบาลบุคลากรของโรงพยาบาลและคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตั้งขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงจัดตั้งสภากาชาดหรือเดิมคือสภาอุณาโลมแดงสำหรับรักษาพยาบาลผู้เจ็บไข้และเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคตพระราชโอรสและพระราชธิดาทรงเห็นพ้องที่จะสร้างโรงพยาบาลสภากาชาดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขนานนามโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาแปดนาทีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โดยมีระเบียบวาระต่างๆอาทิงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การอนุมัติผลการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์สาขาพยาบาลศาสตร์การประเมินตนเองของสภาสถาบันการขออนุมัติปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตผู้ได้รับปริญญาเกียรตินิยมและผู้ได้รับเหรียญรางวัลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การขออนุมัติผู้สมควรได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การขออนุมัติเพิ่มรายชื่ออาจารย์ประจำหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถาบันกับเครือข่ายพัฒนาความเข้มแข็งต่อภัยพิบัติไทยและบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถาบันกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์พูนสุขเจนพานิชวิสุทธิพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีนำนางสาวสิริพรธรปราณีผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานปริญญาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตเป็นกรณีพิเศษพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้มีอุปการะคุณเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกและพระราชทานพระราชวโรกาสให้ประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิรามาธิบดีและคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรจำลองพระพุทธรูปทองคำซึ่งประดิษฐานอยู่ณวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารขนาดหน้าตักห้านิ้ว จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่มูลนิธิรามาธิบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพิจารณาเรื่องต่างๆ ได้แก่การดำเนินงานของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี อาทิการควบรวมวิทยาลัยราชสุดาและคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ภารกิจครั้งใหม่เพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการผ่านการศึกษา การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดดาวินชี เพิ่มโอกาสรอดผู้ป่วย พร้อมช่วยลดความเจ็บปวดและระยะเวลาพักฟื้น รายงานกิจการและกิจกรรมมูลนิธิรามาธิบดีรวมทั้งงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้พระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อจัดทำของที่ระลึกการกุศลจำหน่าย เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยต่อไป
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมาน เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เป็นวันที่สองเพื่อรักษาสัตว์ป่วยและควบคุมประชากรสุนัขในจังหวัดนครราชสีมาและใกล้เคียงโอกาสนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางการสัตวแพทย์สำหรับทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์แล้วส่งให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพตลอดการผ่าตัดเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยในวันนี้มีการผ่าตัดสุนัขที่มีภาวะรังไข่คงค้างและผ่าตัดทำหมันสุนัขรวมเก้าตัวภาวะรังไข่คงค้างคือภาวะที่มีการค้างหรือคงเหลืออยู่ของเนื้อเยื่อรังไข่หลังจากสุนัขหรือแมวได้รับการทำหมันมักพบในสุนัขมากกว่าแมวส่วนใหญ่พบการเหลือของรังไข่ข้างขวามากกว่าหรืออาจพบการคงเหลือของรังไข่ทั้งสองข้างได้สาเหตุอาจเกิดจากความผิดพลาดจากการผ่าตัดที่นำรังไข่ออกไม่หมดหรือจากการทำเนื้อเยื่อรังไข่ตกลงในช่องท้องในระหว่างการผ่าตัดทำหมันสุนัขมักจะแสดงอาการเป็นสัดโดยระยะเวลาการแสดงอาการของสัตว์หลังจากทำหมันอยู่ระหว่าง สาม เดือนถึง ห้า ปีขึ้นอยู่กับปริมาณของเนื้อเยื่อรังไข่ที่คงเหลือ
หม่อมเจ้าที่คำพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศบูชาพระรัตนตรัยเนื่องในวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศบูชาพระรัตนตรัยณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเนื่องในวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าหรือวันอัฐมีบูชาพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงต่างๆประกอบด้วยวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหารวัดบรมนิวาสราชวรวิหารกรุงเทพมหานครและวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งนี้หลังการเสด็จดับขันธปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปแล้วแปดวันกษัตริย์แห่งเมืองกุสินาราพร้อมด้วยพระสงฆ์และประชาชนได้จัดพิธีถวายพระเพลิงพุทธสรีระณมกุฏพันธนเจดีย์เมืองกุสินาราประเทศอินเดียนับเป็นวันที่ชาวพุทธมีความโศกเศร้าที่ต้องสูญเสียองค์พระบรมศาสดาเมื่อวันอัฐมีบูชาเวียนมาบรรจบจึงถือเป็นวันสำคัญที่ชาวพุทธพร้อมใจประกอบพิธีบูชาเพื่อระลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีจารึกหิรัญบัฏพระราชาคณะเจ้าคณะรองจำนวนห้ารูป เวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาทีวันนี้ที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีจารึกหิรัญบัฏพระราชาคณะเจ้าคณะรองจำนวนห้ารูปดังนี้พระพรหมวชิโรดมปริยัตยาคมธุรโกศลโสพลศรีละสมาจารย์บริหารศาสนกิจดิลกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูป พระพรหมพัชรยานมุนีศรีวิปัสสนาธุราจารย์ไพศาลวิเทศศาสนกิจวิสิตศรีลาจารย์ดิลกสาธกธรรมวิจิตรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณสถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอสีจังหวัดนครราชสีมามีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูป พระพรหมศักยวงศ์วิสุทธิ์พุทธพจนวราลังการไพศาลวิเทศศาสนคุณวิบุญประชาสังคหกิจปฏิภาณธรรมวิจิตรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดบวรนิเวศราชวรวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูป พระพรหมวชระวิมุลมุนีศรีวิปัสสนาวรนายกดิลกศาสนกิจพิธานปฏิภาณธรรมสาธกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูปพระพรหมวัชรีวัชระธีราจารย์มหาจุฬาลงกรณ์บริหารวรกิจวิสิทธิพุทธธรรมภานีศาตระเมธียานดิลกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดปากน้ำพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูป
องคมนตรีติดตามการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางไปติดตามการดำเนินงานสหกรณ์การเกษตรโรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อยจำกัดอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานเครื่องสีข้าวพร้อมเครื่องยนต์ต้นกำลังให้นิคมสร้างตนเองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กลุ่มเกษตรกรทำไร่อ่าวน้อยได้บริหารจัดการโรงสีข้าวพระราชทานแต่ประสบปัญหาจึงหยุดดำเนินกิจการและได้ฟื้นฟูกิจการขึ้นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันมีสมาชิก สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คนดำเนินธุรกิจขาดทุนเกินกว่ากึ่งหนึ่งของทุนเรือนหุ้นเนื่องจากมีภาระหนี้สินคณะกรรมการจึงเสนอแผนฟื้นฟูกิจการโดยดำเนินธุรกิจ สาม ประเภทได้แก่จัดหาสินค้ามาจำหน่ายสินเชื่อและแปรรูปผลผลิตการเกษตรไม่ดำเนินธุรกิจแปรรูปข้าวเปลือกแล้วเนื่องจากต้องไปซื้อข้าวเปลือกจากต่างจังหวัดซึ่งมีต้นทุนการผลิตสูงแต่ได้จัดซื้อข้าวสารมาบรรจุถุงจำหน่ายแก่สมาชิกและบุคคลทั่วไปในราคาถูก จากนั้นไปติดตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำคลองบึงอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระบรมราชวินิจฉัยเกี่ยวกับโครงการจัดหาน้ำให้สมาชิกนิคมสร้างตนเองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และมีพระราชดำริให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองบึงสำหรับสมาชิกนิคมซึ่งอยู่บริเวณที่จะถูกน้ำท่วมเมื่อก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองบึงเสร็จแล้วให้จัดสรรที่ทำกินใหม่บริเวณเหนืออ่างเก็บน้ำคลองบึงและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำโจรและอ่างเก็บน้ำหวังเป้าเพื่อจัดหาน้ำให้สมาชิกที่อพยพเข้าไปอยู่บริเวณที่จัดสรรเพื่อช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกและอุปโภคบริโภคในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์และใกล้เคียงปัจจุบันมีพื้นที่ชลประทาน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบ ไร่ในตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองซึ่งตำบลอ่าวน้อยมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่เป็นที่ราบเชิงเขาบางส่วนเป็นดินร่วนปนทรายเหมาะแก่การเกษตรกรรม ในช่วงบ่ายไปเยี่ยมชมขอพรฟาร์มของนายจิตขอพรเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตำบลอ่าวน้อยปัจจุบันเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวน้อยและเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนมเลี้ยงแพะทำไร่สับปะรดและปาล์มนอกจากนี้ยังเป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรโรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อยจำกัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยใช้ที่ดิน ห้า ไร่เป็นศูนย์การเรียนรู้การทำนาร่วมกับสหกรณ์การเกษตรโรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อยจำกัดให้นักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไปเข้ามาเรียนรู้ขั้นตอนกระบวนการทำนาข้าวแล้วนำข้าวเปลือกมาสีที่โรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อยเพื่อการเรียนรู้ข้าวสารที่ได้มอบให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนำไปบริโภค
องคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการนักพัฒนาตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ สิบเอ็ด ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีและที่ปรึกษาคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานเปิดโครงการนักพัฒนาตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ สิบเอ็ด ซึ่งสำนักงานกปรโดยสถาบันอนุชิตพิพัฒน์จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึง สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะสถาบันหลักที่เป็นแบบอย่างในการพัฒนาประเทศเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจทัศนคติสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับผู้นำองค์กรในการบริหารจัดการเชิงยุทธศาสตร์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินงานขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่ร่วมดำเนินงานสนองพระราชดำริเข้าร่วมอบรม ห้าสิบ คน ซึ่งจะได้รับความรู้ความเข้าใจหลักการพัฒนาตามแนวพระราชดำริในพื้นที่ศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งในและต่างประเทศรวมทั้งการบรรยายจากผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆ
องคมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการผลสำเร็จจากการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมบนพื้นที่สูงเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนและติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกจังหวัดเชียงใหม่ ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการผลสำเร็จจากการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมบนพื้นที่สูงเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนซึ่งจัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโครงการหลวงที่ส่งสืบสานรักษาและต่อยอดงานของโครงการหลวงให้ก่อเกิดประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ผ่านมาได้บุกเบิกวิจัยหาพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์สร้างนวัตกรรมและองค์ความรู้ในการแก้ปัญหาบนพื้นที่สูงอย่างต่อเนื่องมีพันธุ์พืชขึ้นทะเบียนพันธุ์ในนามโครงการหลวง ยี่สิบหก ชนิด เก้าสิบ สายพันธุ์ส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ครัวเรือนมีประชาชนได้รับประโยชน์ สองพันสามร้อย กลุ่มบ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม อำเภอ สิบแปด จังหวัด ตอนบ่ายไปตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกโดยร่วมพูดคุยกับผู้นำชุมชนในการบริหารจัดการชุมชนบ้านแม่กำปองหมู่บ้านเก่าแก่ประชากรทำอาชีพสวนชาสวนเมี่ยงและกาแฟหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงนิเวศและยังเป็นที่ตั้งของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกหนึ่งในพื้นที่ส่งเสริมของโครงการหลวงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนดำเนินงานทดสอบการเพาะเห็ดหอมและกาแฟอาราบิก้าเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาราคาเมี่ยงตกต่ำปัจจุบันปลูกพืชผักภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัยปลูกกาแฟภายใต้ร่มเงาปีที่ผ่านมาชุมชนบ้านป๊อกได้รับรางวัลชนะเลิศแปลงกาแฟแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัดเชียงใหม่และระดับเขตภาคเหนือตอนบนรวมทั้งได้รับรางวัลชมเชยแปลงใหญ่ดีเด่นระดับประเทศและเป็นศูนย์การเรียนรู้การปลูกกาแฟอาราบิก้าภายใต้ระบบอนุรักษ์มีการเลี้ยงผึ้งในสวนกาแฟโครงการหลวงตีนตกยังเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดชุมชนโครงการหลวงที่ได้รับรางวัลชุมชนคาร์บอนต่ำระดับดีเยี่ยมจากมหาวิทยาลัยมหิดล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันกับสิ่งของพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บ้านเกร็ดตระการอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองเป็นประธานเชิญอาหารกับสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อให้ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์มีสุขอนามัยที่ดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและมีสุขภาพจิตที่ดีสถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บ้านเกร็ดตระการให้การช่วยเหลือคุ้มครองสวัสดิภาพหญิงและเด็กที่ตกเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์ทางด้านที่พักอาศัยอาหารการรักษาพยาบาลการช่วยเหลือทางด้านกฎหมายการศึกษาการอาชีวบำบัดตลอดจนจัดกิจกรรมฟื้นฟูและนันทนาการเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนคืนสู่สังคมปัจจุบันมีผู้ได้รับการคุ้มครองทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แปดสิบ คน
คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาตรวจเยี่ยมโครงการกำลังใจในพระดำริณเรือนจำชั่วคราวเขาระกำจังหวัดตราด พลอากาศเอกสมคิดสุขบางรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริณเรือนจำชั่วคราวเขาระกำอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งเป็นการดำเนินงานในสังกัดเรือนจำจังหวัดตราดเพื่อให้ผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดีและใกล้พ้นโทษได้รับการฝึกอบรมอาชีพนอกเรือนจำเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนพ้นโทษต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดามีพระดำริให้นำโครงการกำลังใจเข้าไปพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังนำร่องในพื้นที่เรือนจำห้าจังหวัดโดยน้อมนำแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้จัดอบรมและฝึกอาชีพให้แก่ผู้ต้องขัง สิบสอง ฐานการเรียนรู้บนพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ อาทิ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหมได้น้ำมัลเบอรี่ที่ได้รับการรับรองเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปฐานเรียนรู้เกษตรแบบผสมผสาน การเพาะเลี้ยงจิ้งหรีด การเลี้ยงเป็ดอี้เหลียง และไก่พื้นเมืองพระราชทาน และการทอผ้า ปัจจุบันนอกจากจะเป็นแหล่งฝึกอาชีพต้นแบบให้ผู้ต้องขังแล้ว ยังเป็นศูนย์เรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ให้ผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัด ที่ผ่านมามีผู้ต้องขังจากทั่วประเทศ ผ่านการอบรมและฝึกอาชีพแล้ว สิบหก รุ่น กว่า หนึ่งพันหกร้อย คน เมื่อพ้นโทษ ส่วนใหญ่นำความรู้ไปประกอบอาชีพเกษตรกรรม และทำธุรกิจส่วนตัว โดยไม่กลับมาทำผิดซ้ำ